กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคถัคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแนวทางหวยฮหาหนอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ V.I.P. วดประจำวันที่21พฤศจิกายน2566เลขเต่นวันนี้29ตัวเจาะ1 6 1 7 สองแปดสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเจ็ด เจ็ดสามแปดหกและเก้าหกชุดสามตัวเก้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งหกหนึ่งห้า 9 4 2 8และ0 7นเสเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็กด,ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ